ที่ศาลาการประเรียนนะครับวัดโยธานิมิตรพระอารามหลวงจังหวัดตราดนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระบุรเขตนะครับธรรมคณีเจ้าคณะคณะเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ส่วนที่จังหวัดระยองนะครับนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ภายใต้โครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปของรัฐบาล มีพระเทพนะครับสิทธิเวทีเจ้าคณะจังหวัดระยองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์จัดขึ้นที่ศาลาการประเรียนวัดเนินพระตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ครั้งนี้นะครับจะอยู่ในการปฏิบัติศาสนกิจของสงฆ์เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วันที่วัดโพรงช้างเผือกตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคุณไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในโครงการบรรพชาอุปสมบท เก้าร้อยสิบ รูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หอไตรวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา โดยมีพระเทพรัตนมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง เป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาสามเณรจำนวน สิบเอ็ด รูปท่ามกลางคณะสงฆ์ข้าราชการทหารตำรวจประชาชนและบิดามารดาญาติญาติของผู้บรรพชาอุปสมบทเข้าร่วมอนุโมทนาค่ะ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีคุณธิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณวัดใหญ่อินทารามอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีโดยมีพระชัยสิทธิสุนทรเจ้าอาวาสวัดใหญ่อินทารามพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทจำนวน สิบห้า คนค่ะ
ปิดท้ายกันที่วัดศาลาดำดวนจังหวัดสระแก้วนะครับนายวันลบประวัติบงนะครับปลัดจังปลัดจังหวัดนะครับเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบท สิบหก รูปเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยก็มีบรรดาผู้ปกครองนะครับต่างปรับปลื้มนะครับที่ครั้งหนึ่งนะครับได้เห็นลูกหลานบรรพชาอุปสมบทในโครงการ